อันนี้บรรยากาศตอนเช้า รถก็สิไปแล้ว แม็กได้บ่ลูกแม็ก ได้ไหม กำลังใหญ่ไหมลูก ยังมาเศร้าก็สิออกมา มาแต่งหน้า อาบน้ำแต่งหน้าแต่งตา เพื่อจะไปนอนทั้งรถแอร์นะครับ
เรารักกันไม่ได้ รักกัน หมูรักกับคน
เขาคือว่าห้องน้ำว่างได้บ่ไปง่ายที
ท่านระว่างอยู่ค่ะพ่อ
บ่ท่านว่างติ
ค่ะ
อยู่บ้านได้ก็ว่าง
มานะสินวันค่ะ
อ่ะใกล้ๆบ้านสุขไส้
ค่ะ
รู้จักพ่อใหญ่บุญบ่ บ่รู้
จากแต่ว่าจากแต่พ่อใหญ่ซีดค่ะ
พ่อใหญ่สิทธิ์นั่นล่ะพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะซื้อหมอลำเล่า
ค่ะ ค่ะ
พ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์เสียงทอง
ค่ะ
นั่นล่ะอ้ายพ่อ
น่าจะ น่าจะแม่นอยู่ค่ะ
คนที่ให้พ่อเป็นหมอลำแต่งหน้าแต่งตาใส่ชุดให้พ่อสามมือแรก
ค่ะ
มือสี่แม่บ่ให้บ่บ่บ่แต่งให้ มึงแต่งเองนะใส่ชุดใส่เองพ่อให้เลย พ่อเอาปีงข้าวมาใส่หน้า ผมอยากปีงข้าวบ่ให้พ่อเขียนเนาะมือที่สี่เนาะพ่อก็เอาปีงข้าวใส่ได้เขียนเมื่อเกิกอยู่ไปเพิ่นมาลบให้เพิ่นก็ให้ มากอกเพิ่นให้หัวเอา บอกมึงก็บ่จื้อบอกเบิ่งแม่งล่ะแล้วว่า แล้วก็แต่งอีกมือที่สี่ เราล่างออกแล้วก็แต่งให้ พ่อเป็นหมอลำอยู่แล้วเด้
ค่ะ
เออ หัดลำลำน้องกันเล่าหัดให้
กำลังเลิก
พ่อใหญ่เจ้าติ
อ่า
พ่อใหญ่เจ้า
แมนค่ะ
ฝากความยนหาเล่าให้เด้อ
ค่ะ
อันซุ่มหมอลำก็จะเอิ้นพ่อใหญ่บุญ
ค่ะ
แต่ว่าซื้อจริงแล้วนะศักดิ์สิทธิ์
แมนค่ะ
อ่ามีรูปเล่าอยู่ติ เห็นรูปเล่าอยู่บ่อยู่เฮือน
เห็นรูปอยู่ค่ะ อันรถเป็น
แขวเรายังบ่คู่มือนี่แขวร้อนบ่แล้วบ่
ยังอยู่สามเหลี่ยมค่ะ
ยังอยู่สามเหลี่ยมโอ้ย
ค่ะ
บอกเด้อบอกว่าน้องชายเจ้าพ่อวี่นั่น
ค่ะ
แขวเรายังบ่ทันร้อนเด้อยังสุเหลี่ยมเด้อผมเรายังดกดึงอยู่เด้อเถอะเด้อ คู่ตัวเป็นเราเป็นคู่พ่อ เราเป็นเอิ้นคู่เลย ใบย่างเก้าเหยียบมือแรกก็แม่นเล่าน่ะ เอิ้นกินข้าว แต่งตนแต่งตัวให้แม่นเบิดเราเฮ็ดน้ำเบิด เป็นหมอลำย้อนเล่าอืม นี่นั่งน่ะบ่ทันล้างหน้าอยู่จะเฮ็ดจะได้จะบ่ล้าง เฮ็ดจะได้จะบ่ล้างหน้าบาดนี้ลูกเสียไปมื้อแลงที่ลูก
เลาอาบน้ำจ้ะพ่อ <chuckles>
<coughs> รออาบน้ำ
แม่นค่ะ ห้องน้ำเต็มค่ะ
โอ้ก็ได้รออีหลาเป็นสาวหนึ่งสาวสอง
สาวสองค่ะ
เสียงอีหลาคือสาวน้อยๆคือยังสาวสาวหนึ่งแต่
<chuckles>
คือผู้หญิงครับพี่น้อง
ดัดเอาตั่วล่ะพ่อ
ดัดเอาอีหลาอยู่บ้านไหน
แม่น อยู่อุบลค่ะ
อำเภอหยังลูก
อำเภอนาตาลค่ะ
โอ้หมองเขาจะไปรับหมดตัวเนี่ย เขาที่มีงานในวันวันหน้าตาล
อืม
เออทนส้นพุ่นละมีอยู่ลูก หน้าเยี่ยหน้าย่าไปเบิดละ เออ โอ้อีหลามากับไผเนี่ย
หนูมาผู้เดียวค่ะ
มาผู้เดียวใจครับลูกสาวผมอีกผู้หนึ่งมาจากอะไรเมีย อ่ามาจากกำแพงเพชรบอกเฮ้ยผู้นั้นเนอะ
เกต
อันผู้น้อยแหม่พ่อพ่อพ่อว่าน่ะ
อิหยังเกาะวะ
อ่า
นครสวรรค์บ่
โอนครสวรรค์ อ่ะน้อยๆเนาะ ย้ายหามาพะนะเพิ่นว่า
สามสิบสี่ <chuckles>
เออสามสิบสี่ คนซ่อน มาหาหมองนี่ไว้ที่นี่อาอาบน้ำแล้วที่เอาผู้นี้คือยังครึ่งเลือดอยู่เพราะท่านอาบน้ำเลยนี่
ยังค่ะ
นั่น นั่นพ่อว่าแล้ว บางลาเนี่ยอาบไปนี่
อาบแล้วครับพ่อ
อาบแล้วอันบ่เออเออคือ อีนี่เด้
อาบแล้วจ้า
ปาดอีนางผอมๆเนี่ยคือมันยังคือว่าสิลดน้ำหนักคือยังบ่บ่ลด
หอมพ่อ รถอยู่ได้พ่อ
ลดอยู่บ่
ตอนรอแรก สั่ง ร้อยเจ็ดโลอะพ่อ
บ่
ตอนนี้เหลืออยู่อันเก้าสิบเจ็ดพ่อ
โอ้แล้วเก้าสิบเจ็ดนี่ติเออโอเคลดลงไปนะ
แม่นจ้ะ มันลดลงเรื่อยๆ
ตอนนี้พ่อแล้วแปดสิบแล้วนะ
หนูสิแข่งน้ำพ่อ
ตอนนั้นแปดสิบแปดจุดเก้านะลูกตอนนี้เหลือแปดสิบถ้วน โอเคอยู่เนาะ
ค่ะพ่อ
ลงหลายเติบอยู่
หนูสิพยายามลงให้มันหลาย
ลงให้ไม่ได้ลูก
ปีหน้าหนูสิมาอีก
เข่าเศร้า เข่าเศร้าหนูเข่าเศร้าพยายามเบา กินได้แต่อย่ากินเยอะ แล้วก็เย็นเราลดแบบไม่เป็นกระเพาะเราลดแบบสบายสบาย เออข้าวเย็นก็จะกินหลายเราหลีกเลี่ยงมัน ข้าวจานเดียวนี่ถ้าเราไม่กินได้นี่จะดีมากๆเพราะว่ามันมัน
ค่ะพ่อ
ไอ้ยังก่อเขาเอิ่นมา ขันเราไปกินข้าวหน้าหมูกรอบแม่งยิ่งลาย พอพอกินได้ลูก พอเศร้าแล้วตอนนี้ ห้องน้ำไม่จักห้องอย่างคือซ่าเถอะ
มี น้ำมันบ่ไหล
โอ้น้ำมันบ่ไหล เอา เลี้ยวแล้วบ่ลูก
แล้วเหรอครับ
อาบน้ำเรียบร้อยแล้วป้าดคือรวดเร็วทันใจแท้
เรียบร้อยแล้วครับพ่อ ครับ
บางรายอยู่บ้านไหนก็ลูก
อยู่ชุมแพครับผม
ชุมแพเนาะอืม
ครับ
อยู่อำเภอชุมแพเลยมาลูก
อำเภอชุมแพเลยครับ
อืมครับ มานบ่เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนก็พอได้อยู่ครับพ่อ <chuckles>
จักหน่อยจักหน่อย
ครับจักหน่อยครับ
เพราะว่าเราออกงานใหม่เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ต้องรู้จักเขาไง
ครับผม แม่นครับ
ต่อไปเขาคงจะเขาก็นำตาม
ครับผม
ให้กำลังใจเนาะ
ครับ
เอาน้องซื้อบ้านไหนก่อน
ชื่อหนุ่ยครับผม
น้องหนุ่ยครับน้องหนุ่ยจากชุมแพ
ครับ ครับ
คร บหาเลาะเบิ่งกันสิเด้อข่อยก็ได้เอาพักกันมาแต่สาย
ครับผมสวัสดี
แหน่ปะตะล่างอย่ามาบอกว่าอย่าบอกว่าสิใส่หนานี่เด้
ไป บ่ล่ะผมจะ
แรง
ไปหาแนวกินสักวันครับหิวข้าวแห้ง
บ่ โอ้พ่อมากินได้พอจอยพ่ออยากจอย
ตอนนี้ผมจอยแห้งครับผมสิไปหาแนวมากินก่อน
เออแมนแมนเอาไปเติมสลาเออไป
ครับผม
เติมสรุปเติมให้มันเต็ม
สอนโทรศัพท์ใหม่เนาะ สาธุเด้อให้ผู้ขาได้โทรศัพท์ใหม่คือพ่อหน่อยเด้อ
<laughs> เออฝากแฟนเพลงฝากแฟนเพลง
สาธุครับ
เออซื้อให้เบาชูอีกับเบาต้อมด้วยนะครับ
<laughs> ซื้อให้ผมนำในเด้อครับ
ครับ อันนี้หลังหลังหลังบรรยากาศเลิกงานครับ เอากำลังมาแล้วบ่ ใครจะเอามาให้ ใครจะเอากำลังมาให้เอามาแล้วบอก มาแล้วไปทั้งบุญก็เริ่มไปเยี่ยมยามก็ได้ ไปยังอีก
ขอสังกะสีครับ
พามาดูอีกรอบหนึ่ง ว่าใกล้จะเสร็จหรือยัง ป้าคนมาลงวัดหลายเนาะ อุ้ยโซดา โซดาท่านเปิดเลย แม่นปะ ยังไม่เปิดด้วยนี่ สีแล้วแล้วครับพี่น้อง มาเยี่ยมยามอีกรอบครับ อันนี้คืออะไรก็ค่อยไปค่อยมาเด้อล่ะเด้อ ใหญ่มันพังเด้อล่ะเด้อ เขาว่า เขาว่าคนนั้นเฮ็ดเวียก อ่าบ่ทอกัน ไปต่างลี่ขี่ต่างเศร้า เขาเจ้าว่าผู้หนึ่งเขาว่าบักโอมพะนะว่า เออบักเสือสีส้มเนี่ย เขาว่ามันบ่ค่อยเห็นงานคือหมูพะนะไม่แมนบ่ แมนว่าโอม เขาว่าถูกเฮ็ดว่าเวียกซ่าพะนะ ก็หยอกโอม ครับ อันนี้ตู้มอนิเตอร์เก่าตัวนี่ ตู้น้อยเก่าที่กายนี่ครับพี่น้องมอนิเตอร์ตัวนี้ มอนิเตอร์หลายครับเวทีมันกว้าง
ไม่ผมไปได้ครับผมขึ้นมากไฟได้ตีสาม
<coughs> เอียงเกาะ
ผมขึ้นมากไฟได้ตีสาม
บ่บ่ ปลาตื่นตะดึกปนันทิลา ที่แล้วแล้วพี่น้อง กำลังลงมาแล้ว ระวังเด้อลูกเด้อ ตัวนี้มันมีความทีความละเอียด ถึงเอียงมันก็ขาดคอยว่างเด้อหนึ่งเด้อมันโดนเนี่ยมันโดนมันโดนหลายจุดอยู่